สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง huanscape นะครับ ผมฮัวนะครับ วันนี้จะมาเล่น game Ragnarok X Next Generation อีกแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ 3 คลิปนี้ ผมจะมาพูดถึงตัว Life Skill นะครับ ซึ่งเป็น ฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ของ Ragnarok X Next Generation นั่นเองนะครับผม ใครที่เคยเล่นเกมประเภทแบบว่า เป็น Harvest Town Harvest Moon หรือว่า Star Valley หรือเกมประเภทแบบปลูกผักจีบสาวอะไรเงี้ยนะฮะ น่าจะชอบฟังก์ชัน Life Skill ฟังก์ชันนี้มากเลยนะครับ นี่เมนู Life Skill ก็กดเข้าตรงนี้เลยนะครับ กดข้างๆกระเป๋าเป้ของเรา แล้วก็จะอยู่ด้านล่างครับผม กดไปที่ Life Skill มีทั้งหมด 6 skill นะครับ ซึ่ง skill สำคัญเนี่ยที่เราต้องใช้กันทุกคนเลยก็คือตกปลา ขุดแร่ เก็บเกี่ยว แล้วก็ skill หลอมนั่นเองครับ วันนี้จะพาไปดูทีละ 1 skill นะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตเล่าเพียงแค่เรื่องของการตกปลาก่อนละกันนะครับ เพราะว่า skill ตกปลานี้ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เรียกผมว่าหัวประมงได้เลยนะครับ เพราะว่าตกปลาบ่อยมากนะฮะ ดูสังเกตเลเวลได้นะฮะ เลเวล 4 เรียบร้อยแล้วนะครับผม ขุดแร่นะฮะ หลอมเก็บเกี่ยวตกปลาก็จะมีเลเวลของตัวมันเองนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำกิจกรรม Life Skill นั้นๆเนี่ยมากแค่ไหนนั่นเองนะครับ ทุกๆการทำ Life Skill เนี่ยก็จะเสียค่า stamina ไปด้วยนะครับผม เอาเป็นว่าเราไปดูการตกปลากันก่อนดีกว่า วิธีการตกปลานะครับผมเราก็เข้ามาที่เมนู Life Skill เลือกไปที่ตกปลาแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็จะดูว่าเนี่ยปลาเนี่ยที่เราเคยตกมาแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องตกเลยในแต่ละวันเนี่ยผมแนะนำเป็นเปลือกหอยนี่นะครับ เพราะว่าเปลือกหอยเนี่ยมันเอาไปทำเจ้าฟาคอนนั่นเองครับผมฟาคอนนะครับนั่นก็คือเป็นวัตถุดิบในการอัปเกรดอาวุธนะครับผมสังเกตได้ว่าเวอร์ชันนี้จะมีการอัปเกรดอาวุธนะฮะอยู่ 2-3 อย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็น Enhance จะเป็นการอัปเกรดเลเวลจะเป็นการตีบวกนะครับ Refine หรือว่าจะเป็นการ off แมวนั่นก็คือการแบบว่าเพิ่ม status ให้กับอุปกรณ์ของเราต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลง detail วันหลังแล้วกันนะครับวันนี้เอาเรื่องตกปลาก่อนนะฮะเปลือกหอยเนี่ยนอกจากที่จะสามารถตกมาทำอุปกรณ์อัปเกรดอาวุธได้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถเอาไปขายในตลาดนะครับ เปลือกหอยเนี่ยทำให้ผมเนี่ยหาเงินได้อย่างมหาศาลนะฮะจนซื้อการ์ดมาใส่อาวุธได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 ใบนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับวิธีการตกปลานะครับไม่ว่าจะเป็นเปลือกหอยจะเป็นหินหรือว่าจะเป็น turquoise เนี่ยครับผมวิธีการตกปลาเนี่ยเคล็ดลับก็คือการเลือกเหยื่อตกปลาให้เหมาะสมกับสิ่งของที่เราต้องการตกให้ได้นั่นเองครับเลือกเหยื่อนั้นก็ง่ายเพียงนิดเดียวเองครับสังเกตที่มุมขวาล่างจะมีเมนูที่ชื่อว่าเหยื่อล่อที่แนะนำนะครับผมอย่างของอันนี้เนี่ยมันก็คือผักบุ้งผมเรียกว่าผักบุ้งเลยครับเพราะว่ามันหน้าตาคล้ายผักบุ้งเนี่ยถ้าเราใช้เหยื่อเป็นตัวผักบุ้งเนี่ยครับมันก็จะมีโอกาสถึง 70% ในการตกได้หอยนะครับซึ่งอีก 30% เนี่ยอาจจะได้อย่างอื่นที่อาจจะเป็นต้นหญ้าอาจจะเป็นกบเป็นกุ้งเป็นก้อนหินหรือ turquoise นั่นเองนะครับแต่ที่แน่ๆ 70% เนี่ยก็คือได้เปลือกหอยแน่นอนครับวิธีการที่เราจะไปซื้อเหยื่อก็ง่ายนิดเดียวครับเราก็กดไปที่ get นะฮะแล้วมันก็จะบอกว่า นี่สามารถได้รับทางช่องทางนี้ร้านค้าเหยื่อล่อที่เมืองอัลเบอร์ตานั่นเอง เราแตะไปเลยครับ ตัว game นะฮะก็จะนำทางเราเนี่ยไปวาร์ปที่คาฟ้าไปถึงเมืองอัลเบอร์ตาไปถึงหน้าร้านค้ากันเลยทีเดียวครับ แล้วก็กดซื้อตรงนั้นเลยนะครับ ผมแนะนำว่าหรือว่าใครที่มีเบ็ดตกปลาแบบอัตโนมัติแล้วก็ซื้อไป 50 แล้วกัน เพราะว่าเบ็ดอัตโนมัติ 100% เนี่ยตกปลาได้ 50 ครั้งครับ เพราะว่าแต่ละครั้งที่ตกปลาเนี่ยจะเสียไป 2% นั่นเอง เรามาถึงร้านขายเหยื่อตกปลาแล้วนะครับ เราก็ซื้อไปเลย 50 อันนะครับ สมมุติเราซื้อ 50 อันใช่ไหม ซื้อนะครับผม เนี่ยเราก็จะไปตกหอยกันนะครับผม พอเราซื้อเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ไปที่ ไลฟ์สกิล อีกทีนะครับผม แล้วก็เลือกที่ตกปลาใช่ไหมฮะ แล้วเราก็ เลือกนะครับ สิ่งที่เราต้องการตก ผมอยากตกเปลือกหอยใช่ไหม ผมก็กดหอยเชลล์ มันจะมีบอกว่าสามารถตกได้ที่เมืองไหนบ้างนะครับ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวนี้ก็จะอยู่ที่เขตน้ำทั่วไป พอนเทราเซาเกต ผมก็กดไปเลยปึ้ง มันก็จะเดินนำทางไปเลยครับ ไม่ว่าจะด้วยวาร์ปหรือการเดินอะไร มันก็จะคำนวณแบบว่าระยะกระจัดนะครับ ที่แบบใกล้เราที่สุด มันก็จะพาไปนั่นเองครับผม โดยปกติแล้วนะฮะ ตัวการตกปลาเนี่ยจะมี quest ประจำวันของแมวที่ชื่อซาเวียอยู่นะครับผม ซึ่งจะเป็นการตกปลาชนิดใดก็ได้ 10 ตัวส่งให้เขา แล้วเขาจะให้เหยื่อ magic bait มา เราเอาเหยื่อ magic ของเขาเนี่ยมาตกปลาเพื่อส่งเข้าประกวดนะครับ เป็น quest ประจำวัน เมื่อเราส่งแล้วเนี่ยเราจะได้เหรียญนะครับ 10 เหรียญ เป็นเหรียญตกปลานั่นเอง ซึ่งเหรียญตกปลาเนี่ยเราจะเอาไปซื้อเบ็ดตกปลาอัตโนมัตินั่นเองครับ เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สำหรับวิธีการที่เราจะได้รับเบ็ดตกปลาอัตโนมัติครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงจุดที่เป็นจุดสำหรับตกปลาแล้วนะครับผมที่ผมกดเหยื่อหอยเชลล์มาเมื่อกี้นะครับผม เราก็เลือกที่ตกปลาเลยครับ กดไปเลยครับ แล้วด้านล่างนะฮะมันจะมีให้เลือกอยู่2อย่างก็คืออย่างแรกนะซ้ายมือคือเหยื่อนั่นเองครับ และด้านขวาก็คือเบ็ดตกปลานั่นเองครับ ซึ่งเบ็ดตกปลาและเหยื่อ2ชนิดนี้จะเป็นแบบว่า infinity ใช้ไม่มีวันหมดนะครับ วิธีการเปลี่ยนเหยื่อตกปลานะครับ ก็คือกดไปที่ตัวเหยื่อเลยนะครับ และมันก็จะขึ้นมาว่าในกระเป๋าเรานี่มีเหยื่อตกปลาอะไรบ้าง ทีนี้เราจะตกหอยใช่ไหมครับ เราก็ต้องเลือกไปที่ผักบุ้งครับ ใช้เหยื่อเป็นผักบุ้งแล้วมาดูเบ็ดตกปลากันนะครับ ก็คือมีเบ็ดแบบอัตโนมัติกับคันเบ็ดไม้ที่ต้องตกเองนะครับ ครั้งนี้ผมจะมาตกเองให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะหลังจากเปลี่ยนเหยื่อแล้วก็เลือกเบ็ดแล้วเราก็กดโยนเบ็ดลงไปเลย แล้วก็เราแตะตอนที่มันขึ้นสีเขียวแบบนี้นะฮะ เราก็จะได้หอยมาแล้ว1อันเห็นไหมนี่คือเหยื่อผักบุ้งนะฮะเปอร์เซ็นต์การได้หอยก็จะสูงถึงประมาณ 70% เลยทีเดียวครับอาจจะได้ใช้อยู่นะครับในการส่ง quest รายวันนะครับสำหรับปลา10ชนิดที่ต้องส่งให้แมวซาเวียนะครับทุกๆวัน หลังจากได้หอยมาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่รีบหรือว่าเราได้มาเยอะพอนะฮะในการที่เราเอาไปตีบวกของตัวเองอัปเกรดแล้ว เราแบ่งส่วนที่เหลือไปขายในตลาดกลางนะครับผมวิธีขายก็คือกดขายนะฮะแล้วก็เลือกไปที่เปลือกหอยนะฮะตอนนี้มี 38 อัน ดูราคาฮะมันจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 400-500 ประมาณนี้นะครับถ้าหมดผมขายทั้งหมด 38 อัน ก็จะมีมูลค่าสูงถึง 19,266 คริสตัลหรือว่าเพชรแดงนั่นเองนะครับผม นี่ก็คือวิธีการหาเงินจากการตกปลานั่นเองนะครับผมไม่เลือกการไม่ยากจนนะฮะเรียกผมว่าหัวประมงได้เลยครับผมจะตกปลาทั้งวันทั้งคืนจน stamina หมดเลยทีเดียวครับ เอาละฮะวันนี้ก็อธิบายเรื่องการตกปลาในส่วนของ life skill กันคร่าวๆแล้วนะครับผมคลิปหน้าผมจะมาเล่าถึง <laughs> คลิปหน้าผมจะมาพูดถึง skill อื่นๆ อย่างขุดแร่นะครับ เก็บเกี่ยวรวมไปถึงการหลอมด้วยนะครับผมซึ่งทุกอย่างเนี่ย มันสัมพันธ์กันด้วยและสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือค่า Stamina วิธีเช็คค่า Stamina ก็คืออยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ จะมีค่า Base Level Job Level และข้างล่าง STM เนี่ยก็คือค่า Stamina นั่นเองนะครับ ทุกๆ ครั้งที่เราตกปลาเนี่ยจะใช้ค่า Stamina 10 หน่วยนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีค่า Stamina เหลืออยู่นะครับ เราก็จะไม่สามารถทำ Life Skill ได้ไม่ว่าจะเป็นหลอมเก็บเกี่ยวหรือว่าตกปลานั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ รวมไปถึงคนที่อาจจะยังไม่ได้แบบว่าประกอบอาชีพประมงแบบผมขนาดนี้นะครับผมก็เป็นรายได้หนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับสายฟรีหรือว่าสายที่เติมน้อยนะครับผมแนะนำเลยสำหรับการตกหอยนั่นเองนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะมาพูดถึงเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันดูช่วยกันแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ